ยังยังไม่หมดค่ะ ดอกไม้ที่พี่อุ๊ดให้มายังไม่หมดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำทันทีอย่าทิ้งไว้นาน ดอกไม้เนี่ยเวลาเราตัดออกจากต้นมันอายุของมันก็จะลดน้อยถอยลงไปในทุกๆวินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นฝนก็จะไม่เสียของไม่เสียเปล่า ก็จัดเลยค่ะ ถ้าไม่เอามาชื่นชมเองที่บ้านให้ใครให้คนใกล้ๆตัวก็ได้ มีคนเคยถามว่าทำไมถึงจัดดอกไม้ปักโอเอซิสตอบอย่างนี้นะคะ เพราะว่าโอเอซิสเนี่ยมันสามารถจัดทรงคุมฟอร์มได้ง่ายกว่า แต่ว่าถ้าเราปักในแจกันใส่น้ำเลยเนี่ย มันก็จะสดได้ทนกว่า เพราะว่ามันดูดน้ำได้เต็มที่ไง ในโอเอซิสเนี่ยเราอาจจะต้องเติมน้ำทุกวันนะคะ การเติมน้ำใน floral foam หรือ Oasis ก็คือใช้ขวดน้ำเนี่ยค่ะ หยอดลงไปตรงกลางนะคะ เราอาจจะต้องหยอดบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเหลือเชื่อนะว่าดอกไม้ที่ปักในโอเอซิสเนี่ยมันดูดน้ำมันกินน้ำเก่งมาก